ครั้งหนึ่ง ในการชุมนุมนกป่านานาชนิด เพื่อสรรหานกที่สามารถทำหน้าที่เป็นผู้นำและปกครองนกทุกตัวในป่าให้ปลอดภัยจากศัตรูที่จะมารุกราน นกยูงได้เสนอตัวมันเอง พร้อมกับให้เหตุผลว่าต้องเป็นนกที่มีขนสวย เช่นข้าเท่านั้น จึงสมควรได้รับตำแหน่งราชาแห่งนกมากกว่าใครๆนกจำนวนมากหลงเชื่อในคำพูดของนกยูงจึงเห็นพ้องกันว่าจะเลือกนกยูงให้เป็นผู้นำของพวกมัน แต่ก่อนที่จะเริ่มการลงคะแนน นกกาเหว่าตัวหนึ่งได้พูดคัดค้านขึ้นว่า พวกท่านคิดจะเลือกหัวหน้าโดยดูเพียงการมีขนสวยเท่านั้น หรือแล้วหากเกิดมีเหยี่ยวมารุกรานพวกเรา ท่านคิดว่าขนที่สวยงามนั้นจะช่วยปกป้องพวกเราอย่างไรได้บ้าง นกทั้งหลายได้ฟังคำทัดทานดังนั้น ก็เริ่มคิดเห็นคล้อยตาม และเปลี่ยนใจกลับมาเลือกนกที่ฉลาดและแข็งแรงอย่างนกกาเหว่าเพื่อเป็นผู้นำและปกป้องพวกมันจากศัตรูต่อไป